คนเราทุกคนล้วนมีจุดสีดำในชีวิต แต่เรามัวมักไปคิดเสียเวลาที่จะหาวิธีลบจุดดำเหล่านั้น แทนที่จะคิดว่าควรจะทำยังไงกับพื้นที่สีขาวที่เหลืออยู่
แขกรับเชิญพิเศษของเราเป็นเจ้าของหนังสือ bestseller เล่มล่าสุดของเมืองไทยครับ ยินดีต้อนรับครับอาจารย์ประการพลาพลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมาปลุกกระแสความคิดด้านบวกให้กับคนไทยด้วยหนังสือเล่มนี้ครับ
ไงเพื่อน ได้เจอกันอีกรอบจนได้
งานยังยุ่งๆอยู่เลยวะเสร็จงานก่อนแล้วค่อยเจอกัน คุณเห็นสภาพศพแล้วเป็นไงบ้างครับ ดูจากลักษณะการฆ่าที่ผิดปกติ ใช้ค้อนทุบซ้ำๆอย่างแรง แทนที่จะใช้ปืน อาจจะเป็นพวกที่มีปมฝังใจกับเหยื่อมาก่อน
ทางแพทย์นิติเวชเราพยายามจะขอยื้อศพเอาไว้แล้วนะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นผล ทั้งๆที่คดีนี้มันน่าสงสัย
จำเรื่องที่ผมเคยเล่าให้ฟังได้ไหมครับ เคสที่เด็กผู้หญิงถูกทำร้ายนะครับ คนที่ผมช่วยเธอไว้ วันนี้ผมรู้สึกเหมือนว่า ผมได้เจอเขา เกือบ10 ปีแล้วนะ ที่เราไม่ได้เจอกัน
อยากขึ้นไปข้างบนไหม
อยากไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำไหม กวาง พ่อรักลูกมากที่สุด ผมขอให้กวางเข้ารับการสะกดจิต เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำอีกครั้ง
แล้วถ้าหนูจำได้ หนูจะเกลียดเขาจริงๆหรือเปล่า
ฟังเสียงของผมให้ดีนะครับ ตอนนี้คุณกำลังเดินทางกลับสู่อดีต แล้วคุณเคยเข้ารับการบำบัดทางจิตกับจิตแพทย์บ้างหรือเปล่าครับ
หมอ ผมเป็นนักจิตวิทยานะครับ